สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีบุญธรรม หัวหน้าโครงการการยกระดับห่วงโซ่คุณค่ามะขาม ในจังหวัดอุตรดิตถ์และพื้นที่เชื่อมโยงนะครับสำหรับผู้ร่วมวิจัยของเรานะครับ มาจาก 5 สถาบันด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยมหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มหาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มหาลัยราชภัฏเลย และสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลตาก ซึ่งนักวิจัยของเราทั้ง 5 สถาบันนะครับ ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือมีในเรื่องของการบริหารโครงการนะครับ มีในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ มีในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร มีในเรื่องของการตลาด เศรษฐศาสตร์ และก็มีในเรื่องของสารสนเทศนะครับ ซึ่งนักวิจัยชุดนี้นะครับ มีความสามารถมีงานวิจัย และก็มีประสบการณ์ในการทำงานในเชิงพื้นที่ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยยกระดับห่วงโซ่คุณค่าของมะขามหวาน และช่วยยกระดับมะขามหวานในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และพื้นที่เชื่อมโยงได้ครับผม สาเหตุที่เราเลือกทำวิจัยชิ้นนี้นะครับ เพราะเรามองว่ามะขามเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ มีทั้งแปรรูปในประเทศ แล้วก็มีในการส่งออกต่างประเทศด้วยกันนะครับ แต่ทุกคนนะครับก็จะรู้จักแต่มะขามหวานเพชรบูรณ์ แต่แท้จริงแล้วมะขามหวานที่ส่งออกไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับ เป็นมะขามที่ผลิตจากจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตรดิตถ์เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เชื่อมโยงกับเพชรบูรณ์ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งมีคุณภาพไม่แพ้กับมะขามหวานเพชรบูรณ์เลยนะครับสำหรับประเด็นปัญหาที่เราเลือกมาในการทำวิจัยครั้งนี้นะครับ เรามองว่ามะขามหวานทั้งจังหวัดเลยและจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเป็นมะขามที่ส่วนมากนะครับ จะถูกพ่อค้าจากเพชรบูรณ์นะครับ รับซื้อไปประมาณ80%นะครับ ถูกพ่อค้าเพชรบูรณ์ซื้อไป แล้วก็นำไปแปรรูปและขายในรูปแบบของเป็นมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับสำหรับสิ่งที่ทีมวิจัยเราต้องการนะครับ ก็คือการยกระดับรายได้นะครับ ให้กับผู้ประกอบการจังหวัดอุตรดิตถ์เลยและเพชรบูรณ์นะครับ เพื่อที่ว่าให้ห่วงโซ่คุณค่าทั้งเชนของพื้นที่อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์และเลยนะครับ มีความสมดุลกันและมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของรายได้นะครับ โดยเราจะเข้าไปแก้ปัญหาตั้งแต่เกษตรกรผู้ปลูก ผู้รวบรวม ผู้แปรรูปนะครับ จนถึงการขายสำหรับความตั้งใจของทีมวิจัยชุดนี้นะครับ ที่เราจะเข้าไปช่วยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตลอดห่วงโซ่มะขามนะครับ ก็คือ 1. ในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นทุนต่างๆนะครับ 2. จะเป็นในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดต้นทุนและการเพิ่มผลผลิต 3. จะทำในเรื่องของตลาดตั้งแต่ออนไลน์และออนไซต์เพื่อที่จะได้กระจายสินค้าให้ถึงกลุ่มเป้าหมาย มีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ มีผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ที่ได้มาตรฐานสากล หรือแม้กระทั่งมีการปรับปรุง แพคเกจจิ้งต่างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับสำหรับสิ่งที่ เรามั่นใจว่าผู้ประกอบการ Local Enterprise ของเรา จะได้รับนั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นะครับ บรรจุภัณฑ์ใหม่ๆ เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในการ support ช่วยในการทำงาน รวมถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการประกอบการ อันนี้คือสิ่งที่ทีมนักวิจัยคาดหวังไว้ จากการทำวิจัยชิ้นนี้นะครับ ทางเราก็คาดหวังว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาในห้องเรียนทฤษฎีต่างๆนะครับ มันจะสามารถไปประยุกต์ใช้กับชุมชนในพื้นที่ของเราได้ โดยที่สามารถช่วยเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับผู้ประกอบการตลอดห่วงโซ่ คุณค่ามะขามนี้ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากชุดวิจัยชิ้นนี้ด้วยนะครับ หวังว่ามันจะช่วยสามารถยกระดับ และพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และพื้นที่เชื่อมโยงได้ครับ ขอบคุณมากครับ